ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คิดว่าเรา ปลูกไว้สักหนึ่งต้นในบ้านเราเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถ มีผลไม้กินตลอดทั้งปีนะครับตรงนี้เขาออกดอกทั้งออกลูกทั้งปี วิธีการก็มีอยู่นะครับว่าทำไงถึงเขาถึงจะออกดอกทั้งปีได้นะครับก็ต้องศึกษาเอานิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ศึกษา แต่สำหรับคนที่รู้แล้วก็มันก็มีคือหนึ่ง เด็ดปลายยอดนะครับยอดของเขาเนี่ยเด็ดปุ๊บ สักประมาณครึ่งเดือนเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่ แตกยอดออกมาใหม่พร้อมกับออกดอกให้ด้วยนะครับถ้าต้นเขาสมบูรณ์พร้อม เขาก็จะออก เป็นดอกออกมาเลยเหมือนที่ผมให้ดูต้นเล็กเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดเขาออกลูกมาแล้วเราก็ปล่อยข้อเขาให้เขายาวประมาณสักสามข้อขึ้นไปนะครับ ลูกจะอยู่ตรงนี้สมมุติว่าลูกอยู่ตรงนี้ ออกมาแล้วเราเด็ดพอเขายาวขึ้นมาสามข้อเราตัดตึ๊บอีกเขาจะแตกอีกสองของช่อสองช่อพอออกมาสักสามสี่ห้าเขาก็จะออกลูกอีก พอออกลูกอีกพอนับจากตรงที่มีลูกก็สามสมมติลูกอยู่ตรงนี้หนึ่งสองสามเราก็ตัดตรงนี้เป๊ะเราก็จะได้อีกสองช่อซึ่งสองช่อก็จะมาพร้อมกับลูกอันนี้คือวิธีการ ทำผลของฝรั่งนะครับถ้าคนที่ ทำสวนก็จะเหนื่อยเลยแหละเพราะว่ามันออกเยอะออกเต็มนะครับแต่ถ้าคนที่อยู่บ้านแล้วเรามีสักต้นหนึ่งเราก็โอ้ยเหลือกินเหลือใช้นะครับไม่ต้องไป ไปหาซื้อเลยนะครับเป็นการลงทุนที่ ที่ มีแต่กำไรนะครับไม่มีขาดทุนเลย การลงทุนปลูกฝรั่งพันธุ์นี้นะครับ ก็แนะนำนะครับทุกท่านถ้าใครสนใจก็ อยากปลูกก็ ผมไม่รู้นะในจังเขตชลบุรีในเขต อำเภอเมืองเนี่ย ใครปลูกบ้างพันธุ์นี้นะครับของผมมีสองพันก็คือเฟิ่นหงมี่กับหงเจิ้นสือ ก็ตอนนี้กำลังเพาะพันธุ์อยู่รอให้มันสมบูรณ์ก่อนก็เดี๋ยวจะทำการตอนกิ่ง นะครับผมทำ ทาบกิ่งทำเสียบยอดไม่ค่อยชำนาญนะครับแต่การตอนน่าจะพอไหวอยู่ นะครับถ้าสนใจก็เดี๋ยวถ้ามันทำได้ก็จะค่อยมาคุยกันนะครับว่าเราจะ แบ่งปันกันได้ไหมในราคาไม่แพงนะครับเพราะว่าจริงๆพันธุ์นี้ค่อนข้างแพง สมัยแรกๆที่เข้ามาจากไต้หวันนี่ราคากิ่งนะครับราคากิ่งตอนแบบนี้หนึ่งพันบาท ตอนนี้ก็ลดลงเหลือสามร้อยห้าสิบ ที่ถูกๆก็ ไม่รับประกันผมว่านะเขาไม่ค่อยรับประกันก็ ร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราได้พันธุ์แท้ไปเราก็ perfect เลย แต่ถ้าเกิดได้ของปลอมไปก็ถือว่าซวยไปนะครับ เพราะว่ากว่าเราจะปลูกขึ้นมาได้ออกลูกออกท่าออกเต้าได้ก็รอไปประมาณ หกเดือนครึ่งปีครึ่งปียังไม่ได้กินนะครับต้องสี่สิบห้าวันอีกหนึ่งเดือนก็ประมาณ เจ็ดแปดเดือนได้กินนะครับแล้วเราถึงจะรู้ว่าผลไม้ที่เราปลูก มันของแท้หรือเปล่าซึ่งเป็นการเสี่ยงผมว่า ถ้าเกิดเราได้ของแท้ไปเลยเราไม่ต้องกลัวเสี่ยงเราก็ลุยได้เลย ปลูกใส่ปุ๋ยใส่ ดูแลได้เต็มที่นะครับเขาก็จะออกลูกออกเต้าได้เต็มที่สมใจที่เราต้องการ เออเราเสี่ยงไปซื้อถูกๆต้นละห้าสิบบาทต้นละร้อย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ในสายเกษตรก็ หลอกลวงกันซะเยอะนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับถ้าใครสนใจอยากซื้อก็พยายามซื้อของแท้จะแพงหน่อยแต่คุ้มนะครับ แพงหน่อยแต่คุ้ม ถ้าเราไปซื้อถูกแล้วเราต้องมาเสียเวลาเกือบปีแปดเดือนเก้าเดือนแล้ว ไม่ได้พันธุ์แท้ออกมาเงี้ย เป็นพันธุ์ฝรั่งขี้นกบ้างเป็นฝรั่งอะไรก็ไม่รู้กินก็ไม่ได้ รสชาติไม่อร่อยก็จะเสียความรู้สึกของท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นแพงกว่ากันนิดเดียวไม่ได้เยอะนะครับร้อย สมมติร้อยห้าสิบก็สองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็คุ้มนะครับแต่ว่าผมมาเจอมากับตัวแล้วไม่ใช่ว่าไม่เจอ ก็เลยอยากจะบอกทุกท่านที่อยากปลูกว่าควร ยอมนะครับถ้าเราไม่ยอมเราก็อาจจะพลาดแล้วก็เสียความรู้สึก อุตส่าห์ดูแลแทบตายไม่ได้อะไรเลย มีอะไรสนใจก็ติดต่อมาปรึกษากันได้นะครับ ผมอยู่ตลาดหนองมน บางแสนชลบุรีนะครับ ก็คนที่อยู่ในเขตชลบุรีก็อยากให้มาดูนะครับดูตัวอย่างมาดูถึงต้นเลยก็ได้นะ แล้วถ้าเกิดสนใจก็รอหน่อยนะครับช่วงนี้หน้าฝนเป็นหน้าที่ ควรปลูกต้นไม้เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่ต้องดูแลไม่ต้องรดน้ำมากถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยเราก็ต้องประคบประหงมเขาหน่อยนะให้เขา งดงามเหมือนที่เรา ฝากความหวังไว้ตั้งความหวังไว้เราจะได้กินได้ สัมผัสรสชาติที่ว่าเราปลูกขึ้นมาเองนะครับ ก็มีอะไรก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม สนใจก็ติดต่อมาพูดคุยกันนะครับ ถ้าอยากได้พันธุ์นะครับก็บอกได้ก็เดี๋ยวผมหาให้นะครับ ของผมเองก็เพาะพันธุ์เอาไว้ยังไม่โตเต็มที่ ก็รอกินผลรอ ขยายพันธุ์อยู่ ครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้นะครับเกษตรโมเดิร์นของเราก็ เป็นผู้นำในทางทันสมัยนะครับ เราพยายามหาสิ่งดีๆ ที่ทันสมัยที่ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ มานำเสนอให้กับท่านทุกท่านนะครับ ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย